หาดบางแสนเตรียมเปิดตัวรับนักท่องเที่ยว 1 มิถุนายนนี้ครับผม มันไม่ใช่แค่พื้นที่พักผ่อนนะครับบริเวณชายหาดก็ยังมีพี่น้องประชาชนที่มาทำมาหากินค้าขายบริเวณนั้น เมื่อปิดชายหาดไปก็หลายคนก็คงต้องแบบม้วนเสื่อกลับบ้านไม่มีที่ทำมาหากินนะครับ ถ้าเปิดชายหาดขึ้นมาผมว่าก็จะน่าจะช่วยผ่อนคลายให้พี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินตรงนั้นได้ประกอบอาชีพมากขึ้นนะครับ นายกตุ้ยนะครับคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับแจ้งว่าหาดบางแสนอาจจะได้เปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับแต่ยังไงก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากศบค.ชลบุรีก่อนนะครับซึ่งก่อนนั้นก็จะเห็นว่าแม้จะมีป้ายอยู่ตลอดแนวนะครับในหาดบางแสนนี้แต่ก็ยังมีพี่น้องประชาชนเข้าไปนั่งใช้งานในพื้นที่เป็นกลุ่มกันอยู่เลยนะครับแม้พื้นที่ถนนและริมชายหาดนะครับและบริเวณข้างเคียงได้มีการผ่อนปรนให้ประชาชนเข้ามาใช้งานพื้นที่อย่างเช่นออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นจักรยานและพักผ่อนได้บ้างนะครับแต่ก็ขอให้งดนะครับการรวมกลุ่มใกล้ชิดและการงดบริโภคอาหารเครื่องดื่มทุกประเภทนะครับในลักษณะการรวมตัวกันนั่งดื่มแต่ที่ผ่านมาก็ยังมีพี่น้องประชาชนมาใช้งานพื้นที่กันอยู่นะครับซึ่งทางเทศบาลก็มีการว่ากล่าวตักเตือนกันไปนะครับเป็นกลุ่มๆแต่ล่าสุดนะครับทางเทศบาลมีแผนที่จะเปิดชายหาดทั้งหมดนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับหากสถานการณ์ของจังหวัดชลบุรียังคงควบคุมได้นะครับและมีคำสั่งอนุญาตนะครับและเทศบาลก็จะเร่งมือจัดระเบียบชายหาดนะครับและผู้ประกอบการชายหาดให้แล้วเสร็จก่อนเปิดชายหาดโดยการประชุมคืบหน้าล่าสุดนะครับในการจัดระเบียบชายหาดใหม่นี้คาดว่าหาดบางแสนนะครับจะเปิดบริการให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้พื้นที่ได้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับแต่ยังไงก็คงมาตรการ Social Distancing ไว้อยู่นะครับซึ่งก็คลายล็อกกันไปเป็นเปลาะๆครับยังไงก็รอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับแต่สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะดีขึ้นแบบนี้คาดว่า 1 มิถุนายนนี้น่าจะได้เปิดนะครับผมยังไงมีข่าวความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณครับ